ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอันโตโต้คาร์นะครับที่สาขาเนติวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวสัมภาษณ์พี่นะครับลูกค้าท่านหนึ่งที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เขากันเลยครับว่าวันนี้พี่เขามาซื้อรถอะไรและความประทับใจที่พี่เขาได้รับกลับไปในวันนี้มีอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวอันขออนุญาตถามถามชื่อก่อนเลยอันนี้ชื่อพี่อะไรครับพี่
ผมอภินันท์ครับหรือพี่เย็นครับ
โอ้พี่เย็นครับพี่วันนี้พี่เย็นมาซื้อรถอะไรครับพี่
มาซื้อ Honda Accord Hybrid ครับ
Accord Hybrid สภาพรถเป็นไงครับพี่เย็น
สภาพรถก็สวยถูกใจครับ
เดี๋ยวอ่านถามพี่เย็นนิดนึงอันนี้มีใครแนะนำเข้ามาไหมพี่หรือว่าพี่ดูจากสื่อโฆษณาไหนพี่ก่อนที่จะเข้ามาทางร้านครับพี่
ครั้งแรกผมก็จะดูจากเพจครับแล้วก็ศึกษาที่เพจต่างๆครับแล้วก็ตัดสินใจมาที่โตเนี่ยครับ
ตัดสินใจได้เลยนะครับพี่
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวอ่านถามนิดนึงเซลล์คนไหนดูแลอยู่ครับพี่เย็น
ครั้งแรกมา ก็เป็นเซลล์ เดี๋ยวอะไรนะ ไม่ของน้องชื่ออะไรนะเซลล์
อ๋อผมอันพี่
ครับ
หมายถึงว่าอ๋อพี่เป็นลูกค้าเก่าด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อ ใช่ใช่ครับก็จะเป็นคันแรกก็จะเป็นเซลล์ดาครับแล้วก็มาจะเป็นเซลล์อันครับ
อ๋อ ครับพี่โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวถามนิดนึงพี่ด้านการบริการเรื่องของเซลล์เป็นไงครับพี่และการจ่ายเอกสารไฟนงไฟแนนซ์
ก็ไฟแนนซ์ก็จะบริการค่อนข้างรวดเร็วครับเซลล์ก็ใส่ใจลูกค้าดูแลลูกค้าดีครับก็มีคำแนะนำดีๆครับ
และ และที่สำคัญอันนี้พี่มาจากต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
ครับผมและเคสนี้มาจากต่างจังหวัดเมื่อเช้าเซ็นเมื่อเช้าและอนุมัติรับรถภายในวันเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
รวดเร็วไหมครับพี่
รวดเร็วทันใจมากเลยครับ
ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ
ไม่ไม่ถึงครับก็ประมาณนั่งรอก็สามสิบนาทีครับกินข้าวยังไม่หมดจานเลยนะ
เห็นไหม <laughs> รับรถกลับเลยครับพี่เดี๋ยวอ่านนะครับจะให้พี่เย็นนะครับลองติชมคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่เกี่ยวกับภาพรวมโดยรอบของศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับพี่แล้วก็ด้านการบริการของพนักงานนะครับพี่ว่าเราควรจะแก้ไขและปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับพี่
ครับผม ก็ในส่วนของผมว่าก็ น่าจะดีแล้วนะครับคือไม่อาจจะต้องปรับปรุงอะไรครับก็ถือว่ามั่นใจระดับหนึ่งของลูกค้าเลยครับ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่สุดท้ายนี้นะครับจะเป็นแบบประเมินคะแนนของตัวเซลล์ครับพี่ครับผมเดี๋ยวอ่านจะทำการนับหนึ่ง สอง สามนะครับพี่เดี๋ยวจะให้เป็นแบบคะแนนตัวผมเองนะครับพี่ถ้าผมเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจให้พี่เย็นทำการกดไลค์ผมหน่อยแต่ถ้าเกิดยังไม่ประทับใจในการการบริการไม่เป็นไรพี่นั่งเฉยๆได้เลยเดี๋ยวตรงนี้จะเก็บไปแก้ไขและปรับปรุงครับพี่
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมเองตัวผมเองนะครับอันโตออโต้คาร์นะครับจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่เย็นได้หรือเปล่านะครับพร้อมแล้วมาลุ้นกันเลยหนึ่ง สองและสามครับ โอ้โหขอบคุณพี่เย็นมากๆครับพี่
อ๋อ
ครับ <laughs> วันนี้อ่านก็ต้องขอบคุณพี่เย็นมากๆนะครับพี่และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ